บทสัมภาษณ์ วาไรตี้ จับโป๊ะคนจนทิพย์ พี่แหลม ยิ้มกว้าง สวัสดีครับน้องดิน โอ้โห ดีใจมากที่วันนี้ได้เจอดาวติ๊กต็อกชื่อดังเจ้าของช่อง ชีวิตติดดิน ตัวจริงเสียงจริง ปรบมือให้เขาสิครับ เสียงปรบมือจากทีมงาน น้องดิน ยกมือไหว้แบบนอบน้อมสุดๆ สาสวัสดีครับพี่แหลมขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้มาออกรายการนะครับ ปกติผมอยู่แต่กับท้องนาไม่ค่อยได้เจอแสงสีแบบนี้ตื่นเต้นครับ พี่แหลม ไม่ต้องตื่นเต้นน้องดินทำตัวตามสบายเหมือนตอนที่เราเห็นในคลิปเลยที่น้องกินข้าวกับน้ำพริกในกระท่อมปลายนานั่นแหละพี่ดูละอินมากน้ำตาซึมเลยนะ น้องดิน ครับชีวิตผมก็แบบนั้นแหละครับพี่เรียบง่ายพอเพียง พี่แหลม นั่นแหละคือเสน่ห์ แต่พี่มีเรื่องสงสัยนิดหน่อยจากคลิปล่าสุดที่น้องนั่งซดมาม่าในกะละมังชาวเน็ตเขาตาดีมากนะน้องเขาซูมไปเห็นนาฬิกาที่ข้อมือน้องแวบแวบทรงมันดูคุ้นๆเหมือนยี่ห้อดังที่นักสะสมเขาหากันนะ น้องดิน หัวเราะแห้งๆเกาหัวแกรกๆอ๋อนาฬิกาเรือนนั้น คือ มันเป็นของปลอมครับพี่ตลาดนัดแถวบ้านเลยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ผมเห็นว่ามันสวยดีเลยซื้อมาใส่เท่ๆครับไม่ได้มีราคาอะไรเลยจริงๆครับพี่แหมคนจนก็อยากเท่บ้างอะไรบ้าง ยิ้มซื่อๆ พี่แหลม อ๋อของตลาดนัดเหรือจะเข้าใจได้ได้คนเราก็ต้องมีเครื่องประดับกันบ้าง แต่พี่ก็ไปเจออีกคลิปหนึ่งนะที่น้องไปเก็บผักบุ้งริมคลองแต่เงาสะท้อนในน้ำน่ะสิ มันดันเป็นเงาของตึกสูงระฟ้าใจกลางเมืองเลยนะน้องดิน คลองแถวบ้านน้องนี่วิวดีจังเลยนะ น้องดิน เริ่มมีเหงื่อซึมที่หน้าผาก คือ คือว่ามันเป็นมุมกล้องครับพี่ ผมพยายามหา location ใหม่ๆให้คนดูไม่เบื่อไงครับพี่ผมเลยไปยืมหลังคาบ้านเพื่อนถ่ายให้มันดูเหมือนเราอยู่บนที่สูงๆมองลงมาเห็นคลองเป็นการนำเสนอแบบเออ art art ครับพี่ poverty from above อะไรทำนองนั้นครับ พี่แหลม พยักหน้าช้าๆทำท่าเหมือนจะเชื่อ poverty from above ล้ำลึกมาก พี่ตามไม่ทันเลยนะเนี่ยสมแล้วที่เป็นครีเอเตอร์ยุคใหม่แต่มีอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้พีคสุดเลยน้องดิน มีคนส่งรูปมาให้พี่เป็นรูปน้องดินกำลังก้าวขาลงจากรถสปอร์ตสีแดงเปิดประทุนที่หน้าห้างหรูแห่งหนึ่งน้องดิน ไปทำอะไรที่นั่นเหรอจ๊ะ ไปรับจ้างล้างรถให้เขาเหรอ พี่แหลมโชว์ภาพจากแท็บเล็ตขึ้นจอใหญ่เป็นภาพน้องดินในชุดแบรนด์เนมทั้งตัวกำลังลงจากรถซุปเปอร์คาร์จริงๆ น้องดิน อ้าปากค้างพูดไม่ออกไปชั่วครู่ก่อนจะรีบปรับสีหน้าเป็นจริงจัง พี่แหลมครับ ผมจะบอกความจริงให้ก็ได้ จริง ๆ แล้วทั้งหมดที่ผมทำไปมันคือ Social Experiment ครับ พี่แหลม เลิกคิ้ว หืม Social Experiment น้องดิน ใช่ครับ ผมต้องการจะตีแผ่สังคมว่าทุกวันนี้คนเรามองกันแต่ที่ภายนอกผมยอมสละภาพลักษณ์ของตัวเองปลอมตัวเป็นคนจนเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่า คุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่เงินทอง และเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่เขาลำบากจริงๆว่าขนาดผม แสดงเป็นคนจนผมยังสู้เลยแล้วทำไมพวกเขาจะสู้ไม่ได้ล่ะครับ นี่คือคอนเทนต์เชิงสัญลักษณ์ครับพี่ พี่แหลม โอ้โหน้องดิน พี่นี่ขนลุกเลยนะเนี่ย หมายความว่ายอดบริจาคหลายแสนบาทที่แฟนคลับโอนไปช่วยน้อง สร้างบ้านใหม่ นั่นก็คือส่วนหนึ่งของการทดลองด้วย น้องดิน แน่นอนครับพี่ เงินทุกบาททุกสตางค์ผมไม่ได้เอาไปใช้ส่วนตัวเลยนะครับ ผมเก็บรวบรวมไว้เพื่อที่จะนำไปตั้ง มูลนิธิเพื่อผู้สร้างคอนเทนต์เชิงสัญลักษณ์ครับ เป็นการต่อยอดการทดลองของผมให้ยั่งยืนครับ พี่แหลม หันหน้ามามองกล้องยิ้มมุมปาก เห็นไหมครับคุณผู้ชมนี่แหละครับครีเอเตอร์คุณภาพ เขาไม่ได้หลอกลวงนะครับ เขาแค่กำลังทำการทดลองทางสังคมที่ล้ำลึกเกินกว่าเราจะเข้าใจ และที่สำคัญเขากำลังจะตั้งมูลนิธิด้วยเงินบริจาคของเราเพื่อช่วยเหลือตัวเองเอ๋ย เพื่อช่วยเหลือผู้สร้างคอนเทนต์คนอื่นๆต่อไป ช่างเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์จริงๆครับ ปรบมือให้น้องดินอีกครั้งครับ
Yeah. นางสดมามาในกะละมังใส่นาฬิกาแวววับสะพังบอกว่าวันนี้โตขึ้นเขาจากตลาดนัด แต่เงาในน้ำสะท้อนตึกสูงจัด ชีวิตติดดินบนดาดฟ้าคอนโด ลูกผักริมคลองแต่มีไวไฟโชว์ยอดบริจาคพุ่งเพราะน้ำตาไหลโฮ สุดท้ายเฉลยว่าคือ social show yo ผมไม่จนผมแค่แสดงใส่แบรนด์เนมเพราะมันแรงรถสปอร์ตตอนนั้นไม่ใช่ของผม แค่ยืมเพื่อนมาเพื่อสร้างคอนเทนต์สมพอไปที่ from above คือศิลปะมุมกล้องดีวิวตึกก็มายอดวิวพุ่งยอดเงินก็ไหล แต่ทั้งหมดนี้คือการทดลองในชีวิตติดดินบนดาดฟ้าคอนโดปลอมตัวจนเพื่อพิสูจน์ว่าโชว์คุณค่าคนไม่ใช่เงินที่โตแต่ถ้าบริจาคมาก็ขอตั้งมูลนิธิว้าว พี่แหลมยิ้มมุมปากอยากเข้าใจเขาไม่ได้โกงเขาแค่ล้ำเกินไปเสียงปรบมือดังบักกะโกในรายการน้องดินยิ้มผู้พร้อมเปิดซีซั่นใหม่อีกได้